สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาแล้วคลิปที่สอง รู้สึกว่าห่างจากคลิปแรกเยอะพอสมควรนะคะ คลิปที่สองนี่เรียกร้องมาบอกว่าขอเป็นเพลงผู้หญิง แล้วก็ขอเป็นเพลงลูกทุ่งด้วยนะคะ วันนี้จัดไป แล้วเพราะว่าปาร์ตี้มาเยอะ ซุ้มเสียงไม่ค่อยดี วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าอาจจะร้องมีผิดคีย์บ้าง ผิดโน้ตบ้าง หรือว่าอาจจะมีเพี้ยนเพี้ยนบ้างนะคะ แต่ก็พยายามที่จะนำมาร้องให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ลองคอมเมนต์กันดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอดูเนื้อเพลงแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะ วันนี้หยิบงานเพลงของเดือนเพ็ญอำนวยพรมาฝากกัน บอกว่าเพลงนี้ร้องยากไหม ร้องยากนะคะ แต่ก็จะพยายามก็แล้วกันเนาะ <coughs> ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เพราะถึงยังไงเธอก็ลื่นก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วตามหึงก็แล้วเธอยังไป ต่อ ไม่เคยจะพอเหมือนจุดอิ่มตัวของเธอไม่มี จึงได้แต่ภาวนา ให้เธอเห็นค่าความดีที่ไม่ยอมหนีเพราะยังมีหวังในใจ เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุดคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจฉันรอแบบคลอน้ำตา ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ช่วยติชมคอมเมนต์ใต้วิดีโอให้ด้วย ขอบคุณ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย